วัสดีค่ะ วันนี้น้องแป้งมาเปิดคลิปที่อะไรนะคะ ด้วย background ของน้องแป้งนะคะ นี่จะเป็นเส้นทางเข้าวัดหนองม้า นั่นเองเนาะก็ตอนนี้เนี่ยคือแบบตอนน้องแป้งออกบ้านมาไม่ได้ถ่ายทำคลิปมาเลยนะคะ แล้วก็พอดีว่าจะมารับ พี่ๆญาติๆน้องแป้งนะคะ คือวันนี้เนี่ยเตรียมตัวเพื่อที่จะไปสวดมนต์ ที่ วัด ตาเปิมนะคะ ซึ่งมันจะเป็น ตรงสะพานตรงนู้นเลยนะคะ แล้วก็น้องแป้งนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปเจอแม่เสี่ยวน้องแป้งหรือเปล่านะคะ ก็เป็นเพื่อนเนาะคือแบบแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปเจอน้องสุขคำไหมนะคะ มีใครจำเธอได้บ้างเนาะตอนนี้น้องแป้งก็ คือมาตั้งหลักอยู่ที่นี่นะคะ ก็น้องเก่งพองมาด้วยนะคะ แล้วก็หลานๆก็มาด้วย แล้วก็อยู่ข้างในนะคะ พอดีว่าข้างในมีเพลงน้องแป้งก็เลยมาเปิดคลิปตรงนี้ค่ะ รู้สึกว่า วิวดีนะคะเนี่ยดู สวยมากตรงนี้เขาจะแบบปลูกข้าวแล้วก็มี เม็ดข้าวแล้วด้วย <laughs> นาของเรายังไม่ทันทำอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ รู้สึกว่าอากาศดีนะคะ ตอนนี้ก็เป็น 11 โมงแล้วค่ะ เตรียมตัวรอเพื่อนๆรออะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็มาตั้งหลักรออยู่ที่วัดหนองม้านี่แหละ แล้วก็อาจจะมีคณะนักศึกษาอะไร อะไรนะคะก็จะมาเดี๋ยวสักพักเราก็จะออกไปแล้วนะคะ ก็มาตั้งหลักรออยู่เป้าหมายของเราอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวจะต้องไปต่ออีกนะคะ ที่วัดตาเปิมนั่นเองเนาะ บรรยากาศดีมากนะคะ เนี่ย ดูเม็ดข้าวของเขาสวยงามนะคะ เนี่ยก็เดี๋ยว รู้สึกว่าไม่ได้ออกสดทำสดมนต์แบบนี้มานานเหมือนกันแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็คือถือโอกาสได้ถ่ายทำคลิปให้ด้วยนะคะ 11 โมงแล้วค่ะ อันนี้ก็ มีใครจำได้บ้างเนาะ ที่เคยจัดงานอะไรต่างๆนานานะคะ ที่วัดหนองม้านั่นเองเนาะ รถน้องแป้งก็จอดอยู่ข้างในแล้วก็ข้างในมีเพลงนะคะ เดี๋ยวยังไงน้องแป้งจะ ถ่ายให้รับชมกันนะคะ แดดร้อนมากนะคะ เป็นช่วงที่แดดร้อนจริงๆค่ะ สมอนเดียวพ้องเลย
ทานังปัจเจกพุทธมหาโพธิ สัตตาอริยสังฆาปิสุมาตาปิสุสันนาสังฆาปิสุกันติสุ สุวาติสุอวิวายติวาลาโหวา อาทิตาปัจจุปันเนสุปัญจาลตวาวสีกัมเมนาวามโนกัมเมนาวา สันติจาปมาตินาวาอาสันติจาปมาตินาวา ปมาตามากาลวะมากาลิมาติสันตุพันติภะคะวา อาจายาอาจายาโนติสวาปฏิกันหาตุมาตุอายติงสังวารายติคาลทายา อาทายาอิทายาสุขายา
ค่ะ สวัสดีค่ะ ทำไมวันนี้สวยวันสวยขึ้นอีกแล้วนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เรา ตอนนี้ก็สวดมนต์เสร็จแล้วนะคะ ไปไหนต่อคะ
เป็นได้รับการ
เอ้ยกลับบ้านเนี่ยไม่กินข้าว ค่ะ ก็มากับคณะนักศึกษา พื้นเมืองเชียงตุงนะคะ สาวๆสวยๆงามๆ
เลยก่อน จากเป็นสุขเข้าสู่เรื่องเกี่ยวกับนิรพานะ
ก็หลังสวดเสร็จก็ไปรับประทานอาหารกันนะครับ กลับมากันเมื่อแอว ให้น้องสุขคำ ซื้ออย่างโน่ ซื้อเทามาตาเปิมต้องซื้อเทานะคะ พี่คามี ซื้อเองเนอะเขาบอกให้ซื้อกันเนอะ โอ๊ย ก็เจอน้องสุขคำด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ก็เจออยู่ตรงหน้าห้องสุขานะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะคะ นี่ก็ พี่ขมีเราจะซื้อเทานะคะ เดี๋ยวก็ ตืด เราจะมานั่งวงเราที่นี่จะ มาเร็วๆ โอ้มีเอียงห้องวันนี้กินเอียง
เซียนนอนนี่เซียน
ข้าวเส้นน้ำเงี้ยว แคบหมู หรือกากหมู มีผักกูดคั่ว มีน้ำตาล
ถ้ามีเนาะ
รู้สึกเต้าผมเย่าเด้อ กินหวานๆเนอะสองสาว นี่ เหมือนกัน
มันอะไร
พอแล้วพอแล้ว ภาคด้วยนะใครถือกล้องจะได้รู้ว่าเสียงคนนั้นคือใคร ใส่เกลือเยอะๆอะไรติดคอ
ฝากเลยเอาไปเลย
ส่งเสียงหน่อย โอ้ยินเสียงแล้วเนี่ย
เซ็งกินได้ร้อยเสร็จกินไว้ไว้
โอ้อร่อย น้ำตาล
นมลูกของคือเปิ้ลหนึ่งในบ้านเลยนะ
คนไม่กินต้องถือกล้อง
หวานหวาน หวานหวาน
แต่น้ำตาลเพิ่มน้ำตาล
เอามือห้องขึ้นเปิ้ลไหนก็ห้องไว้บ้านเนี่ย
เมียนละ อร่อย
สมบัติตุเขาเสียงเขาพูดหลังเนี่ยก็ว่านั่นนะ
กันไปที่ไหนนี่สาวๆแอวบ้านตาเปิมก่อเฮ้ยเฮ้ยนี่เขาเสืออันนี้แล้วปูซีเมนต์แล้วดูดีทางเข้าวัดนะคะ แล้วก็ตอนนี้จะไปหาแม่ก้ออยู่ไหน เออแม่ก้อ <laughs> แม่ก้อนะคะ แม่ก้อแม่เซียว บ้านนี่มันจ้า อ๋อนี่เป็นเฮือนอันเมื่อกี้นั่น อันนั้น โอ้ยมาแล้วมาแล้ว ทักทายก่อน เฮ้อสมามี40
อันนี้มี30อ่ะ
เฮ้อเฮียงเฮ็ดไปเอกอะมื้อนี้กะหาเมื่อไรดีกะหา
มันมีอ่ะ
ยังอ่ะก็บอกกะหามันนำๆขิงนี่ปัญหา
ไว้เออ
ไว้อะเออ อันเป็นแผนมัน
เขียนคือ เก้าเฮงมา
ครูของเราเหมาเลยจ้ะอุ้ย
แผ่นหนึ่งคือเขามีเครื่องแล้วว่าเก้าเฮง 3 ปากอ่ะ 10ไม่3 ปาก
มันหนึ่ง
13 ปากแก
11 3ปาก เอ้ย13ปากก็ดี
3เฮงอ่ะ
มาหิวพอช่วยจับก่อนช่วยจับก่อน
3เฮงเออ
สามเอง
เปิดซ้ำเอากาดทั้งไรหมด
มาโลมันจะว่าขายอย่างเปิ้นเออเป็นสงสารปาก
เออจะมาถึงก็เข้ากับสดทั้งหมดนะ
อ๋อ เมื่อไรมาแอวกันทำไม
ครูเรา สบายดีบอ <laughs> สบายดียินดีที่ได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็มาเจอที่ในงานเดี๋ยวก็จะล่ำลาก่อนแล้วนะ ทั้งเจอทั้งล่ำลาเลยนะคะ โอเค ถ้าใครคิดถึงสุขคำก็มาตาเปิมนะคะ ยินดีค่ะ ใจทำไมอย่างเหรอ
ที่เนี่ยเสียงคนเนี่ยเสียงว่าก็คน
มาที่นี่เลย มานี่เลย มาเลย ลงทุนขนาดนี้ไม่มา ว้าย อยากเอาเด็กมาดิแบบ มาทีเนี้ย มาที่นี่สักหน่อยนะคะตั้งก้น
ขายแล้วนะเนี่ย
เตือนด้วย ก็ เหยื่อเฮ้ยเฮ้ยมันกิน อันนี้จะเป็นอะไรนะ เบ็ดตกปลา DIY มากเลยนะคะเนี่ย ก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอพูดก่อนหลังจากที่ไปสวดมนต์มานะคะ แล้วก็ระหว่างทางนั้นไม่ต้องคิดนะคะ ก็คือตอนนี้คือแค่มาอยู่ที่ริมหนองปลา ไม่ต้องซีเรียสนะคะ อันนี้ก็แค่แบบสนุกสนานนะคะ อันนี้ไปตกปลาแบบว่า DIY ไม้ไผ่นะคะ ไม่มีที่ไหนที่นี่ที่เดียวนะคะ ก็คือแบบเล่นๆนะคะ ตกปลาเหยื่อจะเป็น ไส้เดือนจ้ะ น้องแป้งต้องใช้วิธีนี้นะคะ เพราะว่าขาตั้งกล้องไม่มีแล้วนะคะ คือแบบฝากเป็นกำลังใจหน่อยก็แล้วกันนะคะ สำหรับชุดนี้คือแบบมองผ่านไปก่อนนะคะ <laughs> อันนี้ก็มาอยู่ที่หนองปลา วันสาวนะคะ เมื่อวานนี้คือไปเล่นอยู่ที่บ้านชาย แต่วันนี้มาบ้านสาวนะเจ้า
ตีนันมุ่ง นั่นเสียงของเมื่อว่า
ก็คือแบบโอ้ยกินกินไปด้วยกินแล้วกินแล้วเฮ้ย
ให้มันดึงแข็งๆก่อนนะ
มีกิจกรรมเล่นทุกวันเลยเนาะ สถานที่คือแบบมันเป็นเส้นทางผ่านพอดีว่าไปสวดมนต์ที่บ้านตาเปิมมาอันนี้ก็เลยแวะมาบ้านสาวนะคะเพราะว่าเป็นเส้นทางผ่านอยากจะมาถ่ายบรรยากาศนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่หนอง เพื่อนของพี่สาวเขาอยู่นะคะคือพอดีว่าถ้าแบบ สะดวกยังไงก็จะถ่ายเจ้าของให้ด้วยนะคะคือแบบก็อยากจะมารับชมบรรยากาศชิลๆนะคะนี่ก็หนองกว้างมากเลยรู้สึกอิจฉาคนที่มีหนองมากเลยนะแล้วก็ดูเลี้ยงไก่ด้วยนะคะมีแบบมีซุ้มด้วยไม่แน่ใจว่าตรงนั้นมีอะไรบ้างนะคะ นี่มีไก่ ชิลมากครับก็หนองน้ำก็จะเป็นสีนี้นะคะเพราะว่าฤดูนี้มันก็ประมาณนี้แหละ มีปลาเยอะอยู่นะ ก็เป็นเส้นทางผ่านนะคะคือพอดีว่ามากันหลายๆคนก็คือแบบมารถคันเดียวเนาะ ก็ขอถ่ายเพียงเล็กน้อยนะคะฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี พี่ๆเขามาทำอะไรนะทำซุ้มอยู่ด้วยนะครับ ผลงานที่ได้มา <laughs> แล้วทำไมเห็นแต่น้ำมันคะเนี่ย ขอแบบขอจิ้มดูสักหน่อยเดี๋ยวมีปลาก็ มีน้องปลามีไหม อุ้ยได้อยู่ได้อยู่นะคะน้องปลานะคะเนี่ย นี่ อุ้ยมีอยู่ตัวหนึ่ง นี่ไก่น้อย นะคะก็ น้องแป้งก็จะ เล่นกับน้องไก่น้องแมวน้องปลานี่เลยนะคะนี่ น่ารักมากนะคะ เงียบสงบดีนะคะบ้านสาวนะคะ บ้านสาวนะคะ พ้องเธอได้มาเธอมาหาเธอมานี่หน่อย
จะมาหาปลาไหน
จะมาหาปลาเหรอจ๊ะ
นี่แล้วอะไรกี่ตัวแล้วโอ้ไม่
ผลงานของที่ฉันเองจ้า
ไหน
ดูก่อนดูก่อน วันนี้ทำไมน้องเก่งพองสวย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 
สงสัยจะทำบุญมา
สงสัยทำบุญมานะคะ
มีล่ะ
มีสักตัวก่อน มีดูให้ดี
ทำไมใหญ่ๆกันเนาะ แสดงว่าตัวมันใหญ่แน่เลย
ตัวมันใหญ่แน่ๆเลยนะคะใหญ่เท่าน้องเก่งพอไหมเนี่ยเอาให้ดีนะ
โอ้อยู่ไหน เอ้า นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วก็
โอ้เห็นแล้ว ฮัลโหล นี่สูงกันเนี่ยมันเอายาเบอร์ นี่ไงเนี่ยมาดูเลยโอ้
ดู ไปไหนแล้ว นะคะ แต่ว่าเจ้าของหนองเขารู้จักเราด้วยนะชื่อว่าอะไรนะเจ้าของหนองอะไรนะ
โอ้
ชื่อพี่เขาชื่ออะไรนะ พี่นานแสงเอียงก็
ชื่ออะไร น่าจะเป็นพี่นันสาม
เอ้ย เอียงวะเนี่ยกูตกใจพนังเอ้ย
ไก่ตกใจหมด ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ไงนี่โอ้เห็นไหมเห็นไหมมันจะ
โอ้ เห็นอะไรโอ้ยพอ เล่นเองตกใจเองนะคะ
พอแล้วเนาะ
พอละ
พอละ
โอเคเดี๋ยวเรานั่งพักสักแป๊บหนึ่งพอดีว่าเราเพิ่งมาถึงนะคะ สวยจากแสงแดดธรรมชาติมากเลยจ้ะ ไป พ้องเนี่ยฉันดูหน่อยซิเธอผลงานของเธอได้แล้วก็
นี่เอามัน
เอาจันสายมาหน่อยจันสายมาหน่อย
คัมเมอร์
จันสายมาหน่อย
โอ้
อุ้ยเธอ
นี่ไง แน่ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วอุ้ย เธอคือปีเขาไปเอาออกไปนะ โอ้กำเลยวะเพราะงั้นแกอยู่ที่นี่อ่ะแล้วฉันถ่ายด้วยไปเธอกัน เดี๋ยว
เออคือทางจีปัง
ข้าวข้ามยุบ
เขาขั้นยุบเส ข้าก็ขั้นยุบเส
โอ้ เรียบร้อย
เรียบร้อยลงน้ำจ้ะ
เรียบร้อยหนึ่งตัว ฮัลโหลเหลียดูเปิล
ไปตีเรียนได้เจออะไร
แนะนำตัวกัน
ก็ สวัสดีค่ะตอนนี้
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเอาซิลิกไปกันเอาที่นั่นเขาได้ออกยานะ
ป้าเก๋าเสป้าเก๋า
ป้ากาวอ่ะนั่นตัดออกเลย
ที่ใหม่กันนั้น
บริการดีจังบริการดีจัง
ว่าเจ๊ สวัสดีค่ะตอนนี้กำลังมาจี
จียังนอ
สุมไผ่ ที่ไว้จีป้าค่ะ
สุมไพ โอ้อู้เก่งนอ กดเอียงนี่
อันนี้ไตขึ้นจัดๆค่ะ
ไตขึ้นเจ็ดเจ็ด <laughs> แต่ว่าไตล้อเล่มจ้า
ใจค่ะร้องค่ะ
อำใจล้อคันนอ
รอยโป้ตรงนี้เมฆ
น้ำมันล้อไข่มใจนอ
ใจค่ะ
อำใจ
รอยโป้ตรงนี้เมฆออกมาก่อนนี่ค่ะ กำลังจีกำลังสมไผ่ที่จีป้าเนี่ยป่าซอดๆกันนะเนี่ย
มาสดๆ
เอาออกจากหนองมาใหม่ๆค่ะนะ
ดินดองมีจักไข่วะนี่
จะใครเมียจีหนองได้
จักไข่กำขืนมันมาเจ้เหรอ
จะใครค่ะ
จักไข่กัน <laughs> พี่นั่งน้องไปอยู่เป็นเพื่อนหน่อยเดี๋ยวพี่เขาเขิน เอาสักหน่อย อ๋อ
ไปทางไปยัง
ใจดีก่อใจดีก่อ
ใจดีค่ะเมียใจดีเมียหวางค่ะ
เอาเมียมไว้อย่างค่ะ
อยู่ใช่ไหม
แม่นแล้วเป็นนางเอกเต็มตัวแล้วจ้าตอนนี้คือจะไปเอา ตะไคร้กับพี่เขาพี่เขารู้จักเราด้วยอ่ะ พี่บอกว่าเคยเห็นหนูที่ไหนนะ
ที่สนามบินมันดาเล
มันตะเลโอ้ยไปทำอะไรต้รงนั้นอ่ะ
โอ พี่เปียงค่ะแถวมันตะเลตอนไหน
ผมไปรับลูกค้า
อ๋อลูกค้าลูกทัวร์
ใช่
อ๋อแล้วก็
อ๋อพี่เป็นไกด์แล้วก็
โอ้ยพี่เขา
ไม่ได้เป็นไกด์ครับ
เป็นอะไร
เป็นลูกน้องเขา
<laughs> เป็นลูกน้องเขานะคะพี่แนะนำหน่อยอันนี้คือหมู่บ้าน
เดี๋ยว ปิดก่อนเดี๋ยวเอาใหม่ค่ะ
ค่ะหนูไม่ตัดต่อเพราะว่าหนูชอบในแนวธรรมชาติดูแค่ประตูก็คลาสสิกแล้วอ่ะไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะมีที่บ้านสาวนี่ที่เดียวเลยประตูเนี่ย โอ้โห
นะคะเอาสักไข่เนี้ย
คือแบบอันนี้คือมาเอาตะไคร้นะโอ้แค่ประตูที่นี่เขาเลี้ยงแค่ประตูพองเอาดีๆเด้อ อันนั้นกระโปรงหรือว่าผ้าถุง
อย่าถ่ายเลยตัดออกเลย
ตัดออกเลยคลิปนี้ทำไมมีแต่ให้ตัดออกแล้วนางแปงจะได้คลิปไหมคะเนี่ย นะคะพี่เขารู้สึกอบอุ่นมากเลยนะคะเนี่ย
โอ้
เฮ้ยนี่เป็นผักนะพอง
เนี่ย
อันนี้เป็นผักนะที่เขาแกงกินอ่ะ
อ๋อ มาเจ้าตั้งว่าเอาที่ไหนก็มีน้องแฮงที่ไหนก็มีน้องแฮงอ๋อเป็นน้อง
อันนี้กำลังจะมาพาน้อง
น้องเจ้ามันไม่ไหนเนี่ย
มาเด็ดตะไคร้นะครับ
ตะไคร้ดีจัง พ้องเหรอเอาดูหน่อยดิ
เมื่อมาเด็ดตะไคร้เพื่อที่จะเอาไป
นี่พักเลย
ทำ
เอาที่จะเอาไป
ปลา
ทำปลาโอ้ยทำไมพี่แบบพูดเก่งจังอะ
เก็บให้หนูเก็บให้
ไม่เผื่อวันนี้เลยเนาะเมื่อวานอะ เมื่อวานนี่ขูดเป็นอะไรวะ
เป็นกอเป็นกอ
เป็นกอน อันนี้ของอีปียะน้องนี่
ของงานคน
เดี๋ยวก่อนยังมูจักจื้อปีเตอร์
ใจเสียงหนุ่ม
จะเสียงนม
ล้านนาทัวร์
ร้านนาทัวร์ร้านนาทัวร์อ๋อบริษัททัวร์
ใช่
โอ
ตอน้นี้อาชีพบริษัทกำลัง อยู่ในช่วงวิกฤตครับต้องมาปลูกตะไคร้กินเอง
ช่วงวิกฤตนะคะบางที
พอหรือยังน้องจ๋า
พอหรือยังจ้าน้องจ๋าโอ้ย
พอแล้วมั้งเนาะ
หมู่บ้านนี้มีกี่หลังคาเรือนคะนี่
50ครับ
50เลยอุ้ยใหญ่กว่าน้องนวลเราเลยนะเนี่ย
น้องไม่กันเนาะ
แล้วมีสาวเยอะไหมคะขอถามก่อนโอ้มี
มีอยู่มีเยอะอยู่นะฮะบ้านสาว
แนะนำให้หน่อยโอ้ยบ้านสาวต้องมีสาวสิเนาะ
ใช่
โอ้ถามได้ไงเนี่ยบ้านสาวมีสาว
มะม่วงวันนี้
วันหน้าจะ
มะม่วง
สาว
มา
จะ
สะกิด
ถือว่าไม่ใช่บ้านสาวนะครับ อายุเท่าไหร่ก็ยังเป็นสาวนะครับ
อ๋ออายุเท่าไหร่30ยังแจ๋ว
ใช่30ยังเขียว
<laughs> นะคะอันนี้มามุกไหนไม่รู้นะคะ เล่นตามเขาค่ะเล่นตามเขานะคะอุ้ย
พวกเลื่อนหรือ
ติดใจบ้านสาวเลยเนี่ยอุ้ย อายุเท่าไหร่ก็เป็นสาวหมด
ทำไมอยู่วันนี้อยู่กัน
ถ้าอยู่นี่ก็เป็นสาวหมดนะ
ใช่ ค่อยๆนะน้อง
ค่อยๆนะน้อง
ระวังนะ
ค่อยๆนะน้อง
ระวังนะเพียง
ระวัง อ๋อต้องปิดเหมือนเดิมด้วยนะคะโอ้
ถ้าไม่นั้นเดี๋ยวไก่เขาไปเล็ดผักเอง
นะคะอันนี้ยังใส่เสื้อสีขาวที่ไปสวดมนต์มาเนาะ
อ๋อโอ้พอสุเปิดง่ายกันนี่
ก็ ประตูเปิดง่ายง่าย
อ๋อสเปเชียลนะนี่มันมีทั้งเหล็กมีทั้งไม้มีทั้งอันนี้โอ้เยี่ยม
สเตชัน ครบวงจรจ้ะไปเราได้ตะไคร้แล้วลืมพี่เขาซะเลย
อันนี้ให้เรา
เราเจอกันนะคะได้ตะไคร้แล้วไป
เจอกัน
อ๋อ
เอาไกลมากเลย
บรรยากาศดี นะ
บรรยากาศดีมากเลยนะคะลืมพี่เขาซะเลยไปเถอะค่ะหนูรู้จักแล้วหนูรู้จักบ้านสาวแล้วค่ะ
เดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่
ขอบคุณนะคะ เนาะ
มาเอง
คือแบบ
มาเอง
สาวมาแอวสาวอย่างเงี้ยเนาะ ยังไม่เคยมาเหมือนกันนะ
พาพี่อันเน่มาใช่ไหม
แม่นแล้วพี่ได้ดูคลิปนี้อยู่ใช่ไหมคะโอเคโอเค
<laughs> ต้องพาพี่อันเน่มาแบบนี้พี่อันเน่ไม่รอด
จ้ะ ไม่รอดนะคะบ้านสาว บรรยากาศดีเนาะมีประมาณ50หลังคาเรือนโอเคเดี๋ยว จะไปจีบปลาก่อนนะคะแล้วเจอกันในบรรยากาศม่วนๆเนอะ
อันนี้เหมือนผักไข่อะ ออกมากันนิดหน่อยกัน
โดน
ยูมายูมายูมา
เนี่ยมันจะยิ้มว่านี่เป็นหัวล้อกันเดี๋ยวอะ
กินแล้ว ไม่หวานจัง
เจเมอร์เอานั่งเก่งพ่อลูกมา
พ้องมาโลด ง่วงก้างก็หวานเลย
ก้างก็หวานเลย
ก้างก็หวานเลย
อ๋อ กินแล้วเหรอ
โอ้ หมดจบ